กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เราอยู่ตี้งานบวชนะครับผม หรือว่างานอุปสมบทตี้ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ครับ สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับผม สำหรับวันนี้เวลาบ่ายโดยประมาณนะครับผม ก็จะได้เตรียมพิธีปลงผมนาคนะครับผม เมื่อปู่อาจารย์เตรียมพร้อมกันแล้ว แล้วก็แขกผู้มีเกียรติตี้มารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาแล้ว เราก็จะเริ่มทำพิธีการปลงหัวนาคนะครับ หรือว่าโกนผมนาค นายธินกร กึ๊ดหมื่นนะครับผม แล้วก็จะนำไปแห่รอบๆ หมู่บ้านสำหรับวันนี้นะครับผม ก็เมื่อเสร็จพร้อมกันแล้ว เราก็จะได้เริ่มพิธีนะครับ ครับ สำหรับตอนนี้เปิ้นกำลังแต่งรถนะครับ ตี้จะนำพระนาคขึ้นไปแห่นะครับ วันนี้เราก็จะแห่ไปรอบๆ นะ หรือว่าแห่แถวอำเภอแม่ระมาด แห่เพื่อเป็นพิธีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เริ่มพิธีเลยนะครับ
ภะคะวะตา ธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมัง นะมัสสามิ
ธัมมัง นะมัสสามิ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
สังฆัง นะมามิ
สังฆัง นะมามิ
ครับ สำหรับพิธีในวันนี้นะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูอาจารย์ก็จะได้เป่าคาถานะครับ เป่าคาถา เป่าน้ำมนต์ แล้วก็ใส่น้ำขมิ้นส้มป่อยนะครับ หลังจากเป่าน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะนำน้ำขมิ้นส้มป่อยหนึ่งถังนะ แป๋งน้ำขมิ้นส้มป่อยหนึ่งถัง แล้วก็มนต์น้ำมนต์ใส่ มนต์คาถาใส่เหมือนกันนะครับผม หลังจากเสร็จพิธีนะครับ ก็จะหื้อพระนาคนั้นได้ขอขมาป้อแม่ ปู่ย่า ตายาย ปี้น้อง ลุงป้าน้าอา เป็นลำดับลำดาไปนะครับ หลังจากปู่อาจารย์ได้ทำพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะได้เริ่มพิธีขอขมาป้อแม่ ปู่ย่าตายาย ตี้หื้อคุณข้าว หื้อคุณน้ำ ก่อนตี้จะอายุครบบวชนะครับผม ก็จะได้เข้าไปขอสุมาป้อแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายาย แล้วก็ปี้ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา เสร็จเรียบร้อยนั้นก็จะได้ทำพิธีตัดผมนาค แล้วก็ปลงผมนาคเป็นลำดับลำดาไปนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายท่านหลายคนตี้มากั๋น บ่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ นาค หรือว่าเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตั๋วคน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุ
ตะกี้คือร้อยแกตี๋เปิ้น
ลำดับไปนาคธนกร กึ๊ดหมื่น จะได้สุมาป้อๆ แม่ๆ ลุงป้าน้าอา ป้อหลวงแม่หลวง
เอาดอก เอาดอก เอาดอกขอขมา เออ ขนาดนะ ยกมือ ครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้าได้ประสบประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือมิได้แกล้งก็ดี ขอท่านจงอโหสิกรรมนี้ ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ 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 เอาขอดอกวางเลย อันกา <laughs> โอ้ ประเพณีบ่เหมือนกั๋นก้า เกยได้หันบ่ <laughs> บางคนเขาก็โกนหัว โกนแล้วก็เข้าวัดเลยอะ <laughs> อันนี้ว่าหนานนี่โกนหัวแล้วเข้าวัดนะ <laughs> อันกา อวยพรหื้อกับลูกกับหลาน กำไหนดีเนาะ อันใดดีก็ว่าไปเนาะ เพื่อคุณงามความดี บรรพชาอุปสมบทนี่ก็บ่ใจ้สำน้อยเลย บารมีสูง ครับ เก่งแค่นี้มันบ่ <laughs> มันดิ่งกันแน่ <laughs> สถานตี้เฮาบ่อำนวยเนาะ ไปจัดกุฏิมัน ตี้มันเรียบมันเตียง มันง่าย นั่งคนหลาย นั่งเป๋นแถวรอบวงเลยเนาะ <laughs> ความจริงเปิ้นก็ถึงกลางนี่เปิ้นจัดเตียงเนี่ยไปอยู่กั๋น เฮ้ย มาอยู่เพิ่มเลย ข้างหลังมันจะ บ้านหลานอยู่พุ้น ได้เดียว เขาก็ปอง ตอบหลานเนาะ กำไหนดีก็ว่าไปเนาะ ขอหื้อลูกหื้อหลานได้สำเร็จเถิงพระนิพพานเนาะ รอบฟังกำครูบาเจ้า เปิ้นสั่งเปิ้นสอนเนาะ เรียนเอาธรรมเอาสูตร เอาความฮู้ประสบการณ์ในพระพุทธศาสนาเนาะ ตี้เฮาว่าอยู่ในวัดก็เฮียนธรรมเฮียนสูตรนะเนาะ กำศีลกำกรเนาะ มีหลายคนนะ มีหลายต๋นหลายองค์ ขอบวช 9 วัน พอดีนี่ 19 ภาษาเนี่ยมันสิเที่ยวตอนนี้
อ้าว เปิดเพลงได้แล้วบอก
เอา แล้วก็เตรียมเก้าอี้หื้อเจ้าหน้า นั่งตรงผมเนาะ เข้าแถวเอาเด้อ ตัดผมนะ เข้าแถว
ลำดับไปจะได้ตัดผมนะครับ ก่อนที่จะปลงผมพระนาคนะครับผม
เขาเป็นแถวเอา เอามานั่งคนเดียวเนาะ อ๋อ เขาจะเริ่มต้นก่อนก็ได้เนาะ รดน้ำก็ก่อน Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ manokammaṃ ahosi kammaṃ sabbapapaṃ vinassantu te. เอา ใครจะรด นั่นคือดีรดน้ำก่อนนะครับ
ครับ หลังจากครูอาจ๋ารย์ได้นำพิธีเสร็จเรียบร้อย หลังจากนี้ก็คณะศรัทธาตี้มาฮ่วมบุญฮ่วมกุศลกั๋น จะได้จ้วยกั๋นตัดผมคนละเล็กคนละน้อยนะครับ บางคนก็ร่วมกั๋นตี๋ก๋อง ฮ่วมร้องเพลง ร่วมสนุกสนานกั๋น ในงานบุญวันนี้สมัครสมานสามัคคี หลายคนหลายท่านนะครับ ตี้มาร่วมตัดผมปลงผมนาคต่างยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงความสมัครสมานสามัคคี ตี้จะได้ฮับบุญฮับกุศลในวันนี้ จะนำพระนาคตี้ปลงผมแล้วก็โกนหัวเสร็จเรียบร้อยนั้นไปแต่งตั๋วใส่ชุดพระนาค เมื่อใส่ชุดพระนาคแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะนำไปแห่ ว่าจะไปแห่ตี้ไหนพ่อง ขึ้นไปตังใดพ่อง เยียะอย่างใดพ่อง เดี๋ยวเฮาก็ไปผ่อกั๋น ต๋อนนี้เฮากำลังตัดผมพระนาค ต๋อนนี้ทยอยตัดกั๋น คณะศรัทธา ป้อแม่ปี้น้อง หลายคนหลายท่านตวยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นป้ออุ๊ยแม่ป้าลุงป้าน้าอา ตี้มาจากต่างแดนก็ดี ตี้มาจากใก้ไก๋ก็ดี ตี้อยู่ในหมู่บ้านก็ดี วันนี้ต่างฮ่วมยินดีปรีดา มาร่วมกั๋นตัดผมพระนาคนะครับผม หลายคนหลายท่านมาฮ่วมกั๋นยินดีปรีดา ต่างเต้นโห่ร้อง ร้องรำทำเพลง สนุกสนานสามัคคี วันนี้เปิ้นจะไปแห่ก่อนนะ ตัดไปตัดมานะครับผม ก็หลายท่านตวยกั๋นนะครับ ตี้มาตัดอะ บ่ว่าจะเป๋น แขกผู้มีเกียรติตี้มาร่วมงานร่วมก๋านกู้คู่กู้คนก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านตวยนะครับผม หลังจากตัดแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะได้โก๋นหัวพระนาคนะครับ ค่อยๆ โก๋นไปเรื่อยๆ นะครับ เนื่องจากงานบุญนี้เป๋นงานบุญสามัคคีนะครับ ในก๋านบวชพระนาค ก็เลยต้องเปิดเพลง เปิดเพลงแล้วก็ ทีนี้ผมจะต้องลบเพลงออกนะครับ เพื่อเอามาพากย์นะครับ เพื่อบ่หื้อมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ขอบคุณท่านนิ้วตวยนะครับผม อนุโมทนาสาธุมาหลายคนหลายท่านตวยกั๋นนะครับ นี่ตัดกั๋นไปนะครับ ขออนุญาตพากย์เสียงจะอี้นะครับผม เพราะว่าเสียงเพลงนั้นน่ะ บางทีบางครั้งมันติดลิขสิทธิ์นะ แล้วก็เอาเสียงเพลงตี้อื่นมาใส่ บางครั้งบางทีมันก็ติดเหมือนกั๋น บ่ใจ้ว่าบ่ติดนะครับผม ก็ต้องขอสุมาอภัยกับเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตั๋วคนตี้ติดต๋ามรับชมตวยนะครับผม แต่ก็นำบรรยากาศมาหื้อรับชมกั๋นนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮานะครับ เปิ้นก็จะเปิดเพลงเปิดอะหยังต่างๆ นะครับ แล้วก็มันเป๋นบรรยากาศตี้เปิดเพลง ผมก็เลยต้องมาลบเสียง ลบเสียงแล้วก็พากย์เอา หลังจากป้อน้อยป้อหนานลุงป้าน้าอาปู่จ๋ารย์หนานถาเปิ้นตัดกั๋นเป๋นตี้เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาก็จะเอาแบตเตอเลี่ยนมาถ่อยนะครับผม ถ่อยเสร็จแล้วก็โก๋นนะ อันนี้เพื่อนเปิ้นมาจากปู๊น ชลบุรีปู๊นนะครับ ระยองปู๊น เปิ้นมาจ้วยงาน ก๋านจ้วยงานกั๋น 2-3 วันนะ นี่ อ้ายแว่นต๋าดำนี่นะ นี่เปิ้นมาจ้วยแต๊เน่อ มาใหม่ๆ เปิ้นขาวจ๊อนล้อน เดี๋ยวไปตากแดดนะครับ ตากแดดก็จะดำแล้ว เดี๋ยวจะไปแห่ก่อนนะครับ หลังจากเสร็จนี้เดี๋ยวเฮาจะโก๋นหัวนะครับ โก๋นหัวเอาแบตเตอเลี่ยนถ่อยเลยนะครับ นี่ หลังจากนี้แล้วเฮาจะไปแห่ก่อน สำหรับวันนี้บ่ใจ้ว่ามีคณะศรัทธาหรือว่าป้อแม่ปี้น้องตี้ตังบ้านเฮาอย่างเดียวนะครับ หลายตี้หลายตางเลย บางคนก็มาไก๋จากภาคใต้ปู๊นก็มีนะครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุ หลังจากตี้ป้อน้อยเปิ้นได้เอาแบตเตอเลี่ยนถ่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาใบมีดโก๋นนะครับ เล็มนะครับ เล็มหื้อมันเลี่ยมๆ นะครับ หื้อมันเลี่ยมๆ หื้อมันหมดมันใหม่นะ <laughs> บ้านเฮาบ้านฮ้องมันเลี่ยมๆ ไล่โก๋นโก๋นโก๋นกั๋นไปนะครับผม โก๋นโก๋นโก๋นแล้วก็ล้าง คนเชียร์ก็เชียร์ คนร้องเพลงก็ร้องเพลง คนตี้เตรียมรถก็เตรียมนะครับ หลังจากนี้เฮาก็จะได้ไปแห่พระนาคก่อน นี่ เอาละ หลังจากโก๋นเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำล้าง น้ำล้างแล้วก็ลืมแหมกำนึ่ง เอามันหมดมันใหม่มันเกลี้ยงๆ นะครับ นี่ ลืมค่อยๆ หัว แวดๆ หัว นี่ก็จะปาพระนาคไป โก๋นหื้อมันหมด มันเลี่ยม มันเสี้ยงนะครับ บ่ว่าจะเป๋นคิ้วเป๋นหยัง เฮาก็จะโก๋นหมดเลย สำหรับวันนี้ก๋านปลงผมพระนาคนะ สมัยพระพุทธกาลนี่ เปิ้นออกบวชนี่เปิ้นปลงผมเองนะครับผม ปลงผมเอง อันนี้ก็จะเป๋นสมัยใหม่นะ <laughs> บวชลูกบวชหลานนะ ก็ลืมๆ กั๋นไปนะครับผม บวช 7 วัน 9 วันนะ ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุตวยนะครับผม อย่างใดก็เป๋นบุญกุศลเหมือนกั๋นนะครับผม อยู่ตี้จิตตี้ใจ๋นะ นี่เฮาก็ก่นลืมลืมลืม ไล่ลืม ตี้ไหนมันบ่หมดบ่ไหม้ มันบ่เสี้ยง ก็ไล่ลืมหื้อมันหมดๆ นะครับ พอไล่ลืมหมดแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็อย่าปาพระนาคไปเตรียมตั๋ว แต่งเปลี่ยนเป๋นชุดขาวนะครับ สมัยโบราณนั้นมีพญานาคมาได้แป๋งก๋ายนะ ซึ่งเกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์พระพุทธศาสนา จึงแป๋งก๋ายเป๋นมนุษย์นะครับ พญานาคแป๋งก๋ายเป๋นมนุษย์มาขอบวช พอมาบวชแล้ว ไปบวชนาค ไปนอนเผลอนอน ร่างก๋ายคืนกลับก๋ายเป๋นพญานาค พระพุทธเจ้าท่านทรงได้เห็น จึงตรัสหื้อเลิกหื้อย้าง หื้อสึกออกไปเสีย เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นบ่สามารถตี้จะบวชอยู่ในพระบวรองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หลังจากนี้นะครับ เฮาก็จะนำพระนาคไปแห่กั๋นเลยนะครับ ก๋านแห่นั้นเฮาก็จะแห่ต๋ามจารีตประเพณีนะครับผม ก็เอารถแห่ตวยรถพระนาคไปนะครับผม แล้วก็จะมีคนเต้นไปตวย เจ้าปี้นายน้องกู้หัวตั๋วคนตี้เปิ้นชอบม่วน เปิ้นก็จะเต้นไปตวย บอกบุญคณะศรัทธาไปตวยตาง ยาวไปตังแม่ระมาดปู้น จากบ้านป่าไม้ห้าเข้าอำเภอแม่ระมาดนะครับผม มุ่งหน้าไปยังอำเภอ สักพักนึ่งเฮาก็จะแว่เข้าสถานตี้ตี้ศักดิ์สิทธิ์อะหยังต่างๆ กราบบอกบุญขอพรอย่างต่างๆ นะครับผม ต๋อนนี้คณะศรัทธาก็ร่วมด้วยจ้วยกั๋นแห่เต้นไปยาวไปนะครับ ต๋อนแรกก็ม่วนกั๋นสนุกสนานครื้นเครง เต้นไปเต้นไป สักบึดนึ่งนะครับ เริ่มหายไปเตี้ยวคนสองคนมันก๋ายละ ทีนี้ก็คนเต้นบ่ไหวละ ฟั่งก็ยืนผ่อรถ สักพักนึ่งนะครับ เฮาก็จะเถิงตี้ศาลเจ้าพ่อคำหมื่นนะครับผม ตี้อำเภอแม่ระมาด เฮาก็จะแวะเข้าตี้ศาลเจ้าพ่อคำหมื่นนะครับ เพื่อกราบขอพรเจ้าพ่อคำหมื่นสักหน้อยนึ่งนะครับ ซึ่งมีองค์จำลองอยู่นี่นะ ส่วนเจ้าพ่อคำหมื่นประวัติจะใดก็บ่ฮู้นะครับผม นี่ก็จะถวายมะป๊าวนะครับผม หนึ่งแก่นนะครับ ผ่ามะป๊าวแล้วก็ถวายเจ้าพ่อคำหมื่น แล้วก็จะจุดธูปนะครับ กราบ ขอพรบอกกล่าว
เจ้าพ่อคำหมื่น
นะครับ หลังจากนั้นก็จะแห่แหนแตนแต๊กลับบ้านกั๋นนะครับผม หลังจากตี้กราบเจ้าป้อ
คำหมื่นเสร็จเรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้นะครับผม ในก๋านบวชนาคนะครับผม หรือว่าปลงผมพระนาค ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตี้มาร่วมด้วยช่วยกั๋น บ่ว่าจะมาด้วยตั๋วเองก็ดี บางคนบางท่านเปิ้นก็เอาซองมา ตั๋วเปิ้นบ่มาก็ดี ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมายังตี้นี้นะครับ หลังจากนี้เฮาก็จะแห่เข้าบ้านกั๋นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก๋านปลงผมพระนาคและก็แห่พระนาคนะครับ วันพูกเฮาก็จะเอาพระนาคไปบวชนะครับ ตี้พัทธสีมา วัดดอนแก้ว อำเภอแม่ระมาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ หากมีสิ่งนึ่งสิ่งใดตี้มันขาดตกบกพร่อง พลั้งไปด้วยประก๋านใดก็ดี ก็ต้องขอกราบสุมาอภัยไว้ ณ ตี้นี้ ปะกับกระผมปี้ Nan Neng ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอหื้อกู้คนจงอายุมั่นขวัญยืน หิมะก้าขึ้นโจคดีมีเงินใจ๊นะครับผม